เราเคยเป็นคนหนึ่งที่หาเงินได้เดือนละห้าแสนแต่ก็ร้องไห้คนเดียวบนเตียง รู้สึกตื่นมาแล้วหาตัวเองไม่เจอชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ พยายามหลายทางแล้วที่จะช่วยเหลือตัวเอง หมดไปหลายล้าน เคยเข้าป่าด้วยนะ นั่งสมาธิ แต่ก็ยังไม่เจอตัวเองอยู่ดี วันที่ได้ร้องไห้คืนนั้นน่ะแล้วถามตัวเองว่าพอหรือยังที่จะฟังคนอื่น ก็ได้กลับมาฟังเสียงข้างในตัวเองจริง ๆ เลิกแคร์คนอื่น เลิกมองว่าใครเก่งอะไร แต่กลับมาที่จะฟังตัวเองและใช้ชีวิตของตัวเองจริง ๆ วันที่ได้กลับมาจูนแล้วก็เข้าถึงตัวเองมากขึ้นน่ะ ได้รู้จริง ๆ ว่าเราเก่งอะไร เรารักอะไร แล้ววันนั้นทำให้เราได้เจอตัวเองเวอร์ชันใหม่ที่เราอยากเป็นมากขึ้น ก็เลยเป็นโค้ชปุ๋ยทำให้เรามีความสุขมากมันทำให้เราได้เจอลูกศิษย์ที่น่ารักเขาจริงใจกับเราอะเราเห็นเลยว่าไม่มีคนที่มีปัญหาเหมือนเรานะ แล้วเขาก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกัน การได้ช่วยเหลือให้คนดีขึ้น มันทำให้เรารู้ว่านี่คือความหมายของชีวิตที่เงินมันซื้อไม่ได้เลย แต่วันนี้มันกำลังให้คนที่เขารู้สึกร้องไห้ตอนกลางคืนเหมือนเรา เขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนเรา ได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเรารู้สึกว่าชีวิตมีความหมายขอบคุณ แล้วก็ได้เห็นคนที่เรารักและเขาก็รักเรา และนั่นคือการเริ่มต้นนะของคอร์สเจ้าแห่งจิตชีวิตติดดาว จะช่วยเขาเจอตัวเองอีกครั้ง ในเวอร์ชันที่เขาหลงรัก เป็นคุณคนใหม่ที่ทุกสิ่งวิ่งไล่ตามมากขึ้น